สวัสดีครับพี่น้องบ่าวปูสอนอิสานครับผม มามาพี่น้องมื้อนี้ได้ หอยปังครับผมแจ่วบักนาวแจ่วพริกผงบักนาวด้วยพี่น้องนะ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องมามา ผักข้าวตอง เพื่อสุขภาพ ลองเบิ่งพี่น้องมา อันนี้พ่อค้าเพิ่นเฮ็ดตกเด้อพี่น้องเพิ่นแถมให้ มา อืม อืม ก้นออกบ่เนาะเนาะ ออกบ่พี่น้องก้น อืม สิได้ก้นพี่น้องมันไข่ เอ้ยบ่ออกซ้ำ ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย อืม เสียดายพี่น้องไข่ อืม ออกบ่ บ่ออกอีกแล้วโอ้ย อ๋อหยิบเลยพี่น้อง อืม อืม เสียดายก้นพี่น้อง อืม มันไข่พี่น้องมันอ้วนมันบ่อยากออก อืม ออกไหม ออกไหมออกไหม โอ้ย บ่ออกอยู่แล้วพี่น้อง ไข่หอยปังนี่แซ่บเพื่อนได้พี่น้อง อืม อืม กินได้ดีเด้อพี่น้องเพื่อสุขภาพ ผักภูข้าวหรือผักข้าวตองนะครับกินได้เพื่อสุขภาพเด้อพี่น้อง อืม ออกบ่เอาออก อืม เอามือเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ออกไหมออกไหมออกไหม บ่ออกก็บ่เป็นหยัง ออกบ่บ่ออกตัวใดไข่ใหญ่ก็บ่ออกเนาะบ่เป็นหยังพี่น้อง ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อมันจับยาก อืม อืมอืมอืม อืม เยี่ยมเยี่ยมเลย มา กินผู้เดียวพี่น้องใส่มือเนาะ อย่าว่าบาปูเด้อพี่น้องเด้อ อืม ออกบ่ <laughs> อ๋อบ่ออกบ่เป็นหยัง มันต้องต่อยเลยพี่น้องอยู่บ้านต่อยเอาเด้ อยู่บ้านหอยโขงสมัยแต่ก่อนหน่วยใหญ่เนี่ยต่อยเอาเลยมันบ่ออกก้นมัน อืม อืม หน่วยนี่อ้วนขนาดเลย จะเป็นหอยแม่ตัวนี้จะได้กระบอกดอกอ้วนป่ะนี่นั่นเห็นบ่ ไข่เต็มท้องเลยวะ ดังกึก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 ส่งสิออกก็บอกเอา ลุยสวน ลุยเลยพี่น้อง อืม กินผักได้เลย ดีพี่น้อง ออกวะอืมออก อืม เยี่ยมเยี่ยมเลย อืม ตั้งแต่สมัยก่อน ถ้าพอแล้วพาไปทง ไปเอาบ่หอยปังล่ะพี่น้องมาก้อยใส่บักดัน อืม ออกตัวนี้ออกเป็นแนวนี้ออกแค่ อืม ตัวนี้ผมมีไข่มันยังออกตัวไหนมีไข่บ่ออกแท้ ติดไข่มัน อืม อืมอืมอืมออกบ่ออกบ่บ่ออก บ่ออกก็บ่เป็นหยัง อืม อืม ฮะบ่จิ้มบ่จิ้มแล้ว มือจับเลย เจียวบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม หน่วยสุดท้ายออกบ่ ไม่ออก โอ้ เผ็ดสะใจดีบักพริกเนี่ย อืม โอ้ยแซ่บพี่น้อง กรอบดีขนาดเลย อ่ะหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่เขามารับชม คลิปนี้บ่าวปูสอนอีสานครับผมคลิปนี้ก็ได้บ่หอยปังมากนะครับเอามาจากตลาดมหาชัยเมืองใหม่ ตลาดบางบอนก็มีนะพี่น้องเด้อ มีทุกตลาดนั่นแหละแต่บ่าวปูได้ซื้ออยู่ตลาดเมืองใหม่นะครับผม กับเจียวพริกผง เสียบๆนัวๆครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ